ขออีกรอบ ขออีกรอบ อันนี้แบบสดๆ เอารถออกจากหอตัวเอง จากกำลังที่จะมีพื้นฐานดีแล้วก็อย่างที่บอกแล้วครับ เราสอนถึงบ้าน สอนถึงที่ หลังจากที่ไปสอนจุดต่างๆมาเรียบร้อยครับ ตั้งแต่คนที่ขับรถไม่เป็นมาก่อน นะครับ ตอนนี้เราก็จะ หลักสูตรก็คือ เรียนรู้การออกนะครับ ออกจากบ้าน ออกจากหอ ไปเรียนหนังสือ ไปกินข้าวก็ว่ากันไป อย่ายกคลัตช์เยอะนะ อันนี้ก็ยากพอสมควรนะครับ มีการตกแต่งพวงมาลัยอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ตามทักษะที่ได้เรียนมา เดี๋ยวแม่หยุดก่อน ตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับ ของใครอ่ะ
ของหนู
ของหนู โอเค มาเรื่อยๆ เริ่มหักได้แล้ว อันนี้เป็นแบบสดๆนะครับ พอเรียนมาแล้วเราก็เอามาใช้งานนะครับ ว่าเราจะไปได้มาได้หรือเปล่า นะครับ ไอ้เรื่องใบขับขี่อีกเรื่องนึงนะครับ บางคนยังขับไม่เป็นถามเรื่องใบขับขี่แล้วนะครับ เนี่ยอยากเห็นแบบนี้นะครับ แต่งซ้ายเยอะๆ เยอะๆ อย่าหวง เราก็ระวังซ้ายระวังขวาด้วย อันนี้คือสถานการณ์แบบสดๆนะครับ พอแล้วไหม เอารถไปจอด เบาๆเด้อ เบาๆ อันนี้จากเดิมไม่เป็นมาก่อนนะครับ ย้ำว่าก่อนหน้านี้ผมสอนให้หมดแล้วนะครับ การไปถนนต่างๆ การนั่นนี่ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปกดติดตามนะครับ ไม่พูดเยอะครับ เจ็บคอแล้วครับ ช่วงนี้ ป่วยนะครับ ช่วงนี้ ปีใหม่ นี่ดูเลยครับ ให้ภาพมันบรรยายว่า จากเดิมนี่ขับไม่เป็นมาก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ก่อนที่ผมจะลงมานี่ผมจัดหนักแล้วนะครับ ก็คือสอนมาหนักมากแล้วนะครับ ตากดงตากแดดลุย ป่าลุยสวนทุกถนนหนทางไปมาหมด ใครที่ไม่ได้ดูก็ไปดูซะนะครับ จะได้ไม่พลาด การอัปเดตต่างๆของครูต้านะครับ ชอบนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม สนใจเรียนก็โทรเข้ามาครับ 0883350072 นะครับ ไลน์โทรเบอร์เดียวกัน โอเค ดับเครื่องเลย เป็นตาออกได้บ่บัดนี้
พอได้ค่ะ
ฮะ
ได้ค่ะ
มันต้องมีความมั่นใจจังซั่นล่ะ <laughs> มันต้องได้ค่าได้ค่าจังซี่ล่ะ นี่นะครับหลักการมันก็คือเป็นการมองมุมเอากระจกขึ้นก่อนได้ไหม นี่นะครับ อยู่บ้านอยู่หออยู่คอนโดนะครับอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยากเรียนนะครับโทรเข้ามานะครับไม่ต้องไปคิดเยอะ คนคิดเยอะมันไม่เป็นสักทีนะครับเสียเวลานะครับ เนี่ยการจอดก็จะได้ที่จอดพอดีนะครับผม จุดถอยแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็เจอที่สูง
เอากุญแจออกก็ได้ค่ะ
เอากุญแจออกไม่ได้เสียบเข้าไปข้างใน ดันเข้าไป
อ๋อ
ต้องดันเข้าไปแล้วก็ ดึงซ้ายออกมา นี่แหละคือประเด็นนะครับหลายๆประเด็นของมือใหม่นะครับบางคนก็ หลายๆเรื่องรถใหม่เอากุญแจออกไม่ได้ มีเหมือนกันครับโทรมาถามนะครับเพราะฉะนั้นก็ รถทุกคันมีรายละเอียดของมันอยู่นะครับศึกษาให้ดี อย่าลืมไปเพิ่มเติมนะ ว่างเมื่อไหร่แล้วก็ลุยเลย หลังจากนี้ก็ ยื่นเอกสาร อบรมเตรียมสอบได้ไหมเด้ออ่านหนังสือไว้ เข้าแอป สอบใบขับขี่ดาวน์โหลดมานอนอ่านนั่งอ่านเด้อ โอเคไว้เจอกันโอกาสหน้า
ครูเอาขวดแล้วบ่ค่ะ
เอาแล้ว